สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำสวนวิวดอยราคาจับต้องได้นะคะ บนเนื้อที่ สองงาน ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ ยกแปลงขายนะคะ ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ราคานี้อยากจะบอกว่าฟรีโอนค่ะ พื้นที่อยู่ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่สวนนะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง ห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวดอยอินทนนท์ สี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากวัดพระธาตุศรีจอมทองเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากถนนเส้นหลัก และสภ.จอมทอง ที่ว่าการอำเภอจอมทอง สำนักงานที่ดินอบต.จอมทอง เพียง สอง กิโลเมตร มีไฟฟ้าผ่านหน้าสวน ที่สวนติดถนนคอนกรีตตลอดแนวค่ะ ไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านนะคะ โฉนดพร้อมโอนด้วยนะคะทุกท่าน ที่สวนแปลงนี้นะคะ ก็เป็นสวนผลไม้ตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นสวนลำไยเนาะที่เราเห็นใช่ไหมคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ารับชมพื้นที่จริง หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะคะทุกท่าน สามารถคลิกเข้าไปใต้คลิปนะคะ เพื่อชมรายละเอียดเพิ่มเติมและเบอร์โทรผู้ขายเพื่อจะคุยรายละเอียด ถ้าถูกใจแนะนำเดินทางไปดูที่ดินด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำจองล่วงหน้าในทุกกรณีเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ